ใครที่มีคดีความอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะชนะ แต่ว่ามันเป็นการชนะแบบประนีประนอมยอมก็เปิดด้วยคดีความเลยอ่ะวันจันทร์ <laughs> เออ แต่ก็บอกว่าเนี่ยวันนี้บอกเนี่ยระวังบุตรหลานบริวารเซอร์ไพรส์หาเรื่องเกี่ยวกับคดีความมาให้ หรือว่าระวังคนในบ้านเนี่ยขโมยของเด็กในบ้านขโมยของอะไรแบบนี้เออ มันก็เป็นหน้าที่ของเรานะที่จะเก็บของให้พ้นจาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ กลับมาพบกับการอ่านดวงชะตารายเดือนด้วยไพ่ยิปซี ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาถึงวันจันทร์สลากฉลากเอ๊ะฉลาก เบอร์สุดท้ายสำหรับที่ห้าไม่ใช่หนึ่ง ห้าสิงหาเป็นยังไงวันจันทร์ โอ้วันจันทร์ได้สีเหลืองพอดีเลย
Three days later.
เดิมนะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านรวมๆ เข้าเป้าบ้างไม่เข้าเป้าบ้าง เออ มันไม่ได้ดูดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ก็จะเป็นส่วนใหญ่ของคนเกิดวันจันทร์นะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ปรับใช้เอา ดูแล้วก็อย่าไปคิดให้เยอะ วันจันทร์ วันจันทร์นี่เขาบอกว่าให้เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด เออ ต่อสู้กับความอยุติธรรม ด้วยความยุติธรรมและความถูกต้อง เออ ไง คืออะไร ที่พูดมาคืออะไร ดีนะ เอาจริง แต่ว่า แต่ทำไมอาจารย์ต้องมีแต่ตลอดเลย อ่ะ มา คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ เอ่อ สมมุติใครมีเรื่องของจะต้องต่อสู้กับใครบางคนด้วยเรื่องข้อกฎหมายละกันเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะชนะเออ ใครที่มีคดีความอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะชนะ แต่ว่ามันเป็นการชนะแบบประนีประนอมยอมความ เออ เพราะฉะนั้นก็คือต้องบางทีมันก็ต้องไม่ตรงเกินไปอ่ะ ถ้าเขาเสนออะไรมาหรือว่าคู่กรณีของเราเขาเสนอจะรับผิดชอบอะไรมา ถ้าเรามองแล้วว่ามันจะตัดเรื่องความยืดเยื้อไปได้อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถยอมจบเรื่องคดีความไปได้ บอกว่าเนี่ยให้ระวังเรื่องของคดีความจะเกิด หรือปัญหาคดีความที่คาราคาซังก็เปิดด้วยคดีความเลยอ่ะวันจันทร์ <laughs> เออ แต่ก็บอกว่าเนี่ยวันนี้บอกมันจะมันจะไปได้ด้วยดี อีกอย่างนึงก็คือระวังบุตรหลานบริวารหาเรื่องคดีความมาให้ เออ นี่อันนี้ไม่ดีแล้ว <laughs> เนี่ยบอกว่าเนี่ยระวังบุตรหลานบริวารเซอร์ไพรส์หาเรื่องเกี่ยวกับคดีความมาให้ หรือว่าระวังคนในบ้านเนี่ยขโมยของ เด็กในบ้านขโมยของอะไรแบบนี้ เออ มันก็เป็นหน้าที่ของเรานะที่จะเก็บของให้พ้นจากมือเด็ก หรือว่าของมีค่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่ขโมย อาจจะเช่นแบบทำเสียหายทำแตกอะไรแบบนี้ เออ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันมีค่าตัวเองก็ต้องรู้ใช่ไหม เราก็ต้องเก็บให้ดีๆนั่นแหละ บอกว่า เดือนนี้คนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ย การงานเนี่ยอยู่ในช่วงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เออ ใครที่อยู่เกิดวันจันทร์แล้วแบบกลัวกังวลว่าเอ๊ะงานเรารับผิดชอบเยอะนู่นนี่นั่นเขาจะให้เลื่อนขั้นไหมอาจารย์เห็นว่าได้นะ เพียงแต่ว่าตกลงกันให้ดี อย่า อย่า อย่าไปหวังอะไรกับการที่เขาสัญญากับเราด้วยปากเปล่า ถ้าเขาคิดจะทำให้เรา เราต้องขอให้เขาทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้เราเลย นั่นแหละมันถึงจะดีถึงจะ work เพราะอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยดวงเหมือนจะดี แต่ว่ามันเหมือนกับมีอุปสรรคในช่วงปลายเดือนสิงหา เหมือนที่บอกการเงินที่จะได้ก็ถูกเลื่อนไป เหมือนแบบหูคุยกันลงตัวแล้วคุยกันอย่างแน่ชัดเลยว่าจะซื้อแล้วนะ หรือจะทำแล้วนะ หรือจะให้แล้วนะ พอถึงอยู่ดีๆเปลี่ยนใจเฉยเลยอย่างเงี้ย เออ บทจะซื้อของเรากลับไม่ซื้อเฉยเลย หรือว่าในระหว่างนั้นไงที่เรายังไม่ได้ทำสัญญากัน อาจจะมีคู่แข่งหรืออาจจะมีใครสักคนมาเตะตัดขาเราอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรีบจบให้ได้ภายในวันที่ ยี่สิบ สิงหา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ถ้าทิ้งไปถึงปลายเดือนเนี่ย มันจะเริ่มมีปัญหาแล้วดวงเราช่วงเดือนนี้ก็คือวันที่หนึ่งสิงหาจนถึงวันที่ประมาณ ยี่สิบห้า สิงหาเนี่ย อาจารย์ว่ามันยังดีอยู่ แต่พอห้าวันสุดท้ายเนี่ยมันกลับ มันกลับมีศัตรู มันกลับมีคนที่คิดไม่ซื่อกับเรา มันกลับมีหนอน หนอนบ่อนไส้เกิดเป็นหนอนอะไรเงี้ย เออ เขาเรียกว่าอยู่ดีๆก็มีคนในบ้านเราหรือคนในปกครองเราบริวารของเราอ่ะ เอาไปพูดจนคดีมันพลิกอ่ะ เออ จากที่เราจะชนะกลายเป็นเราดูแย่ไปเลยอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะ จะปิดจ็อบจะทำอะไรอ่ะ ขอให้เสร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจะดีที่สุด เออ เรื่องของการมีคู่แข่งอะไรต่างๆ ก็คือต้องรีบปิดดีลให้ได้ เออ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก ระวังเรื่องของการนอนไม่หลับ ระวังเรื่องของการปวดหัวปวดตัว ระวังโรคผิวหนังเก่าๆจะกลับขึ้นมา ครอบครัวกำลังจะไปได้ด้วยดี แต่ว่ามันจะแบบยังไงดีอะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหรอ เออ ก็คือใครที่คิดจะแต่งงานแต่งได้ อันนี้เรื่องการแต่งงานก่อน มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์มีบุตร มีเกณฑ์ได้ลูกได้หลานอะไรแบบเนี้ยอะ แต่ว่า เอ่อ อีกอย่างนึงก็คือ เหมือนที่บอกใครที่มีบริวารในบ้านลูกเป็นวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยระวังของหาย หรือไม่ก็ลูกเป็นเด็กเนี่ยระวังเขาทำอะไรแตกหักพังเสียหาย แต่มันเป็นของมีค่าไง เราอาจจะเศร้าหน่อยอย่างเงี้ยนะ ใครที่คิดจะหางานใหม่ก็ อืม แบบเหมือนที่บอกอะ เอ่อ ไปได้ภายในวันที่ยี่สิบห้านี้ พอเกินจากยี่สิบห้าไปแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว เออ ไม่รู้ว่ามันไม่ดีเพราะว่างานที่ไปไม่ดีหรือว่า เออ เราเองก็ไม่อยากย้ายแล้วอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่ง ครึ่งเดือนแรกเนี่ยถือว่าโอเคอยู่ ใครมีปัญหากับคนในที่ทำงานก็ไม่ต้องสนใจได้ไหมอ่ะ รู้ว่ามันทำยากนะการที่จะไม่สนใจอะไรอ่ะ แต่ถ้าเรายังคิดอยากจะอยู่ที่นี่ต่ออะไรเงี้ย เราก็อยากจะแบบ อยากจะให้แบบไม่ต้องไปสนใจเขาอ่ะจะดีที่สุดอะไรเงี้ย เออ อดทนอยู่ให้ได้ ขอแค่ลูกค้ารักเรา เจ้านายรักเรา เพื่อนร่วมงานจะไม่รักเราบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้มีบางคนที่เขาดีกับเราบ้าง แต่จะหวังให้แบบคนสิบคนในองค์กรมาดีกับเราทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอก บางทีแบบเราไม่ได้ทำอะไรเขาก็ไม่ชอบเรา มันก็มีเยอะแยะไป หรือบางทีแบบโดดเด่นเกินไป เขาไม่ชอบเราก็มี เออแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอใครบางคนที่แบบว่าเหมือนจะมาดีแต่กลับไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยเออทำเป็นคุยดีกับเราทุกอย่างเลยแต่กลายเป็นว่ามีเจตนาแอบแฝงเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครมาตีสนิทตีซีอะไรอย่างเงี้ยก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่อีกเรื่องนึงคือใครไปบนที่ไหนไว้ต้องแก้บนแล้วนะเดือนนี้อะไรที่ผัดผัดมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าต้องกลับไปแก้บนนะไม่ว่าจะเป็นกับองค์พญานาคก็ดีหรือกับเนี่ยพระปิยมหาราชอย่างเงี้ยลองดูซิว่าเราไปบนอะไรพระมหากษัตริย์เอาไว้ไหมเนี่ยพระศรีสุริโยไทยหรือพระเจ้าตากพระนเรศวรพระปิยมหาราชเนี่ยหรือว่าองค์ปู่พญานาคสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยขอพรอะไรไว้สำเร็จสมหวังแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนเนาะมันจะมีปัญหานะแล้วก็เอ่อเจ้าของกิจการพูดไปยังนะ <laughs> เจ้าของกิจการก็อย่าตึงเกินไปนักอะไรหย่อนได้ก็หย่อนเออเพราะว่ามันบอกแล้วว่าเราถ้ามัวแต่มุ่งมาตรฐานมุ่งคือมาตรฐานอะดีแต่ว่าบางอย่างที่มันหย่อนได้อะก็ลองหย่อนลงมานิดนึงเพราะว่ามันมีคนที่ไม่หวังดีมันมีคนที่แบบจะแบบเขาเรียกว่าอะไรแอบตัดราคาเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่ว่าถ้าคิดว่าจะยืนยันที่ราคานี้หรือจะยืนยันที่กฎระเบียบเงื่อนไขนี้ก็ต้องรีบให้ลูกค้าเซ็นต้องอะไรปิดให้ได้นั่นแหละทุกอย่างมันถึงจะดีขึ้นใครที่ทำงานราชการระวังถูกเลื่อนเรื่องของการรับเขาเรียกว่าอะไรอะเลื่อนการจ่ายตังอะไรแบบเนี้ยในช่วงปลายปลายเดือนเนาะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงก็สามารถโปรโมทช่องทางการค้าออนไลน์อย่างเงี้ยสามารถโปรโมททำได้เนี่ยแล้วก็มีเกณฑ์มีลูกเนาะใครที่แบบว่าโอ้โหผิดหวังเรื่องการตั้งครรภ์ก็ลองไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูก็มีสิทธิ์ที่จะท้องในเดือนนี้นี่แหละแล้วก็อะไรอีกอะเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆระวังมีปัญหาระวังผิดพลาดระวังหมายศาลเออก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะถ้าถ้าเราไม่ได้ผิดจริงๆเราก็ลองมาคุยให้ดีดูให้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ลองปรึกษาทนายดูแล้วก็พวกบัตรเครดิตต่างๆใครที่ค้างจ่ายระวังระวังแบบเนี่ยมันถึงขั้นถึงขั้นศาลแล้วนะบางทีอะคนชอบหนีปัญหาเหมือนกับว่าไม่ยอมที่จะไปคุยกับเขาอะเรื่องของบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยเออก็ลองไปเจรจากับเขาดูว่ามันมันพอจะประนีประนอมประนอมหนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะหาทางออกให้เราเองถ้าจ่ายไม่ไหวค่อยหนี <laughs> ไม่ใช่เออถ้าจ่ายไม่ไหวก็ค่อยว่ากันว่าจะทำยังไงต่อไปแต่ว่าการหนีไม่ใช่เรื่องดีแล้วก็อีกเรื่องนึงคือระวังทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ระวังทะเลาะกับพ่อแม่บุพการีหรือว่าทะเลาะกับนายจ้างเนาะแล้วก็เนี่ยระวังเรื่องเอกสารให้ดีแล้วกันอืมแล้วก็บุตรหลานระวังยุ่งเกี่ยวกับคดีความเรื่องของการเงินอืมเออทำไมดูไพ่เดือนสิงหาเนี่ยเงินไม่ค่อยขึ้นเลยหมายถึงว่าไม่ใช่แค่วันจันทร์นะทุกๆวันเนี่ยมีแค่วันพฤหัสมั้งถ้าจำไม่ผิดนะที่แบบขึ้นตัวเลขมาให้อ่านขึ้นเงินมาให้อ่านเนี่ยอันนี้ก็คือแบบว่าเออสำหรับทุกคนเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีนะอาจารย์แค่เห็นว่าเราอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องการเงินอย่างคนเกิดวันจันทร์เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีเรื่องเงินอะไรไม่รู้ที่รออยู่หรือว่าเงินอะไรไม่รู้ที่อยากเอาไปใช้แต่ว่าเหมือนมันเครียดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเออมันยิ่งปิดกั้นนะลองแบบลองลองคิดถึงเงินที่จะเข้ามาลองลองเปิดใจให้แบบเขาเรียกว่าอะไรพลังจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย เออคิดถึงเรื่องบวกๆเอาไว้เออคิดในแง่ดีคิดในแง่บวกไม่งั้นพอเราไปตั้งแบบต้องวันนั้นวันนี้ต้องเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะกดดันตัวเราไงลองลองรีแลกซ์กับมันหน่อยลองสบายใจกว่านี้หน่อยเนาะแล้วเงินมันจะเข้ามาเออ เรื่องของความรักคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยมันก็กำลังจะไปได้ด้วยดีอย่างน้อยก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีกับลูกแล้วกันเออจากกับตัวเรามันก็จะมีบ้างที่มีทั้งดีและมีทั้งไม่ดีอย่างเงี้ยเออมีคนไม่หวังดีกับเราอ่ะอืมก็ทำใจไปเมตตาอโหสิกรรมไป การเงินมีเข้ามาแต่ใจเย็นๆก่อนแค่แบบว่าบางทีเราก็รีบแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่พออืมคนโสดเนี่ยหรือว่ากำลังจะโสดเนี่ยเออก็น่ากลัวอยู่เหมือนแบบใครที่ทะเลาะกับแฟนมานานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีปัญหาจับได้มือมือที่สามนอกใจบอกว่าระวังจะเลิกลากันเนาะเนี่ยเออหรือว่าอยู่ดีๆก็ตัดใจไม่ได้อยู่ดีๆก็เดือนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกแล้วก็ตัดใจจากกันได้มีมีคนที่พร้อมที่จะไปเออคนคนที่แบบ เออเหมือนกับว่าเพิ่งโสดอย่างนี้ละกันแบบมีความรักที่มีปัญหามาเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะโสดส่วนคนที่โสดจริงๆเขาบอกว่าก็ยังไม่มีเกณฑ์มีคู่ครองในเดือนนี้ละกันเอออาจจะแบบได้เจอคนที่คนที่ประทับใจแต่ว่าต้องลองเช็คดูดีๆนะว่าเขาแบบโปร่งใสจริงไหมแล้วมาหลอกให้รักหลอกให้โอนเงินเงี้ยไม่เอานะเออเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเจอคนบางคนเข้ามาในชีวิตแต่มองว่ามันมันน่าจะยังไม่ใช่อ่ะหรือว่ามันต้องศึกษากันไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินกลัวเขาจะสร้างปัญหาให้มากกว่าสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะเออในส่วนของคนที่มีคู่คนที่มี คู่ชีวิตกันอยู่แล้วช่วงนี้มันเหมือนจะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะพูดกันไปคนละทิศคนละทางอ่ะคุยอะไรกันก็มีแต่ทำให้ทะเลาะกันอ่ะเหมือนคุยกันคนละเรื่องคุยกันคนละภาษาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นทำยังไงดี ก็ต้อง เออมันคุยกันไม่ได้เลยทำไมอ่ะวันจันทร์เป็นอะไรเออก็ ลองเว้นระยะห่างดูไหมเออเราทำสิ่งที่เราอยากทำเขาทำสิ่งที่เขาอยากทำแต่ว่าก็ต้องหาเวลาที่มากินข้าวกันบ้างหรือว่าเออสมมติใครมีลูกก็คือทำกิจกรรมร่วมกันครอบครัวบ้างอะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้หนักเป็นเบาเพราะเห็นว่าคนเกิดวันจันทร์หลายคนหลายคู่ที่แบบว่าเหมือน ไม่อยากจะพูดแล้วไม่อยากจะทำแล้วหรือว่าพูดไปก็ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าไม่พูดดีกว่าเออฉันรู้ว่าฉันพูดเนี้ยแล้วเธอก็โมโหฉันก็เลือกที่จะไม่พูดแต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันปงตรงนั้นไม่ได้มันกลายเป็นว่ามันเป็นปัญหาสะสมเพราะฉะนั้นก็ลองดูว่ามันพอจะปรับจะคุยกันได้ไหมเนาะบางทีมันอยู่กันจนเป็นเพื่อนกันนะหรือบางทีมันอยู่กันจนแบบ ความโรแมนติกอะไรมันไม่ค่อยมีแล้วเราพูดดีกับคนอื่นนะแต่แปลกเราไม่ค่อยพูดดีกับคู่ครองหรือคนในบ้านเราอ่ะเราก็ต้องลองปรับดูว่าเอ้ยถ้าฉันอยากให้เขาพูดดีเราก็ต้องพูดดีกับเขาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะลองปรับความเข้าใจกันดูเพราะวันจันทร์เนี่ยดูคุยกันไม่ค่อยได้เลยแฮะส่วนเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนหรือตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ไม่เห็นถึงอะไรที่มันจะดีเลย แต่ว่าใครที่เพิ่งเลิกกันมีเกณฑ์ที่กลับไปคบกันนะ เออ แต่ว่าสำหรับคนที่ไปเป็นมือที่สามรักสามเศร้าของเขาหรือสภาวะรักสามเศร้าเนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ปลงและ เออ มันแบบว่ามันก็พออยู่ได้ อยู่ในเกณฑ์ที่จะปลง เออ ค่อยๆปรับอารมณ์ปรับความเข้าใจไปแล้วกันเนาะ ถึงเวลาวันหนึ่งพอเราอาจจะหาทางออกเจอก็ได้ เพราะบางคนเข้าใจนะ การเป็นรักสามเศร้าแบบมันเลือกไม่ได้ หรือว่ามันจำเป็นอะไรแบบเนี้ย เออ ความจำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ลอง ลองคิดในแง่ดีไปก่อน เชื่อว่าเขาจะเมตตาเราอยู่ แล้วเขาก็จะดีกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งพอมันมีทางออกจริงๆ หรือว่าวันหนึ่งที่เรารู้สึกคิดได้จริงๆ หรือเรามีทางไปจริงๆ เราค่อยไป ในระหว่างที่เราจำเป็นต้องอยู่ อาจารย์จะย้ำกับทุกวันนะว่าเราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขที่สุด เออ นั่นแหละ เพราะว่าอะไร ชีวิตคนเรามันสั้นนะ อยู่แล้วแบบที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตจมทุกข์กันมาจนไม่รู้เท่าไหร่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอาจารย์ว่านะ เออ ลอง ลองคิดทุกอย่างให้มันเป็น เป็นเรื่องดีๆไว้ มองเห็นแต่เรื่องดีๆ ความสุขในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เออ ดีกว่า อ่ะ มาดูกันวันจันทร์จะไหว้อะไรดี หรือว่าจะเสริมดวงด้วยอะไรดี วันจันทร์นี่เขาบอกว่าก็ไหว้วันพระอย่างเงี้ย ใครที่ไหว้อยู่แล้วก็ไหว้ หรือใครที่ไม่เคยไหว้ก็ลองไหว้ดู ขึ้นผลไม้น้ำเปล่าก็พอแล้ว เออ แล้วก็จุดธูปบอกกล่าว สิ่งใดที่ไม่ดีในบ้านอย่างเงี้ย มันก็จะกลับร้ายกลายเป็นดี หรือค่อยๆดีขึ้น หรือใครไม่เคยไหว้เจ้าที่ฟ้าดินหน้าบ้านอย่างเงี้ย ก็ตั้งโต๊ะไหว้หน้าบ้านก็ได้ เอาโต๊ะวางใช่ไหม แล้วก็วางผลไม้ วางน้ำ แล้วก็หันหน้าออกนอกบ้าน ลองเซิร์ชดูก็ได้ไหว้ฟ้าดินจุดธูปสิบหกดอกเนาะ มันก็จะพลิกดวงชะตาเราเนี่ยกลับร้ายกลายไปเป็นดี หนักกลายไปเป็นเบา สามารถเสี่ยงโชคเล่นลอตเตอรี่ได้นะ ในเดือนสิงหาคมนะ อาจจะถูกรางวัลเหนือความคาดหมายของเราก็ได้เนี่ย บอกให้ไหว้ฟ้าดินเนาะ แล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน แล้วก็หรือใครอยากจะไหว้ปู่ฤาษีไหว้พ่อแก่อะไรเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกัน เออ หรือว่าใครอยากจะไปศาลเจ้าจีน เออ ไปไหว้ได้นะ ที่ที่มีพ่อแก่ที่ไหนบ้างอาจารย์ก็ไม่รู้นะ เออ ก็ไหว้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เนี่ย ไหว้พ่อแก่ ไหว้มังกร ไหว้พญานาคในเดือนนี้นะ คนเกิดวันจันทร์ก็จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือใครที่มีครูบาอาจารย์ไปไหว้ครูบาอาจารย์ให้ครูบาอาจารย์ครอบเศียรให้ เออ หรือว่าเขามีงานไหว้ครูครูบาอาจารย์เงี้ยก็ลองให้ท่านครอบเศียรเจิมให้อะไรอย่างงี้นะ ก็จะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เออ หรือถ้าไม่มีไม่ต้องดิ้นรน <laughs> เออ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำก็เอาไหว้อันที่เราไหว้ การทำบุญจะได้บุญก็ต่อเมื่อใจมันพร้อม มันถึงพร้อม หรือว่าเรา เราทำแล้วมันไม่ได้ลำบากจนเกินไปอ่ะ เออ นั่นแหละเราถึงจะได้บุญนะ ไม่ใช่แบบโอ้โห บางคนดิ้นรนพยายามมาเป็นความยากลำบากอะไรเงี้ย อาจารย์ก็ไม่ ไม่ต้องทำขนาดนั้น เออ ก็อยากให้มีกำลังใจเนาะ อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดี เราก็แค่แก้ไขแค่นั้นเอง เรา เราไม่ต้องไปจมกับความทุกข์เนาะ ขอให้คนเกิดวันจันทร์มีกำลังใจนะ ขอให้พระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่าน แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในเดือนกันยายน สวัสดีค่ะ